ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับว่างานของผม เป็นงานเปลี่ยนยุคสมัยของประเทศไทย เป็นงานสเกลใหญ่ เป็นงานที่คนไทยไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยิน แต่งานเนี้ย นำเสนอมาเป็น10กว่าปีแล้วนะฮะ10กว่าปีแล้ว เพราะประเทศไทยเป็นประเทศเผด็จการมาตั้ง 88 ปี สายของผมเนี่ยเป็นสายที่รู้หลักวิชาที่ถูก ผมจะบอกและพูดเสมอว่าเป็นหลักวิชาที่ถูก และปัญหาของประเทศไทยคือไม่เคารพหลักวิชาที่ถูกนั่นเอง ประเทศถึงได้ เป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แหละครับ หลงทางกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ทีนี้เวลาที่จะมาบอกเนี่ยท่านต้องเข้าใจด้วยว่าเราสะสมการหลงทางมาซะมากมายตั้ง89 ปี ผมจะเรียก 88 มันง่ายกว่า นะฮะ 89 มันยังไม่เต็มนะฮะ ก็ จะ 90 แล้วอ่ะ เราจะเรียก 90 ก็ได้ มันนานเกิน นะฮะ ประเทศอื่นเขา เวลาเขาตั้งประเทศเนี่ย ส่วนมากจะไม่เกิน 20 นะฮะส่วนมากนะฮะ10 กว่าปี อย่างเร็ว 5 ปี อย่างกลาง 10 กว่าปีไม่เกิน 20 30 ปีนี่ก็นะเริ่มนานแล้ว 40 ปีนี่นานแล้ว แต่ประเทศไทยนี่ลากมาถึง โอ้โห เรียกว่า นะเขาเข้าใจนะว่ามัน เกินจนเรียกว่า สายแล้ว expire แล้วพอจะมาใช้ ท่านเรียกร้องหาประชาธิปไตยเนี่ย พอจะมาใช้อ้าวหมดยุคแล้ว ไม่จำเป็นแล้วเป็นประชาธิปไตยแล้วนะ เพราะว่าประชาธิปไตยของโลกที่เป็นอยู่เนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยชั้นล่าง ผมนิยามให้ว่ามันเป็นชั้นล่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นทุนสามาน มันจะต้องมีต้องพัฒนาต่อยอด คือต่อยอดจากชั้นล่างอ่ะขึ้นไปชั้นสูง พัฒนาให้สูงขึ้นอ่ะ อัปเกรดสูงขึ้น มันก็เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเอง พอเป็นชั้นสูงปุ๊บเนี่ย ชื่อมันก็เปลี่ยนนะฮะเหมือนเลื่อนชั้นอ่ะ แน่นอนอะไรที่เลื่อนชั้นไปจากเดิมไปสูงไปมันก็มีชื่อเรียกใหม่ ก็เรียกว่าธรรมาธิปไตยนั่นเอง เมื่อเป็นประชาธิปไตยชั้นสูงก็เรียกว่าธรรมาธิปไตยนะครับ เป็นแบบนี้ นะฮะ ทีนี้ไอ้สูงต่ำเนี่ย มันอยู่ที่ระบบการค้า นะฮะความลับมันอยู่ที่ระบบการค้า นะฮะมันจะเป็นประชาธิปไตยสูงประชา ชั้นล่างอยู่ที่ระบบการค้า โลกมันเป็นชั้นล่างอยู่ มันเป็นทุนสามาน มันสามานอยู่ทั้งโลกทั้ง โลกทั้งใบเนี่ย นะทำให้เกิดชนชั้นอยู่สองฐานะนั่นเอง คือรวยผูกขาดกับจนผูกขาดมีทั้งโลกมีทั้งโลกนะ เป็นอย่างนั้น คือคน 1%น่ะ ผูกขาด ส่วนคน 99%ก็ผูกขาดเหมือนกันแต่ผูกขาดเป็นทาสไง <laughs> เป็นทาสผูกขาด เนี่ยภาพอย่างเงี้ยมันมีอยู่ทั่วโลกแล้วแต่ประเทศไหนจะมีมากมีน้อย ชัดเจนมากน้อยเท่าไหร่กันแล้ว แต่ว่า เป็นลักษณะโทนนี้หมดก็คือ ทุนสามานมีรวยผูกขาดกับจนผูกขาด แต่ผมจะมาเปลี่ยนเส้นทางมัน เปลี่ยนเส้นทางมันเป็นเส้นทางใหม่ นะแต่ที่มาเปลี่ยนเพราะว่าประเทศไทยมันมีลิขิต เพราะประเทศไทยเนี่ยเมื่อถึงรัชกาลที่10แล้วมันจะต้องพลิกเปลี่ยนหมดวางรากฐานการเป็นชาติไทยใหม่ทุกอย่างใหม่เอี่ยมอ่องใหม่หมดเลย ดังนั้นงานผมจึงเป็นงานมา วางรากฐานการไปเป็นชาติไทยใหม่ ที่จะเป็นประเทศไทยตัวจริง และมีฐานะเป็นชาติระดับมหาอำนาจ ตามลิขิตนั่นเองนะจะทำอย่างไรให้ประเทศชาติไปเป็นชาติมหาอำนาจ ที่นี้ได้ออกแบบเส้นทางไว้ให้แล้ว เรียกว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ เวลางานผมพูดเนี่ย พูดไปแล้วมันเนื่องจากเป็นหลักวิชาที่ถูกมันไม่ได้ไปสร้างกลุ่มอะไรมันหวือหวาตื่นเต้น สำนักข่าวไม่นำเสนอหรอกครับ ฟังเป็น เสนอไปก็เหมือนกับส่วนเกินอ่ะเพราะเขากำลังตื่นเต้นกำลังซัดกันกำลังใส่กันถล่มกัน กำลังเป็นกระแสกันขนาดนี้ข่าวก็ต้องเสนอแบบนั้นไอ้อย่างของผมนี่ ไม่เสนอหรอกครับเพราะว่าเสนอต้องปูพื้นฐานเหมือนเรียนหนังสือเหมือนเรียนหลักสูตร มันก็ต้องอย่างนั้นมันก็ต้องเรียนเป็นหลักสูตรอ่ะ มันใช่เป็นยังไงอ่ะ นะ เพราะ ไอ้วิชาการ รัฐศาสตร์มันต้องเรียนทำไมเรียนกันได้ล่ะรัฐศาสตร์ เอางี้แล้วกัน ผมโยนเผือกไปที่รัฐศาสตร์แล้วกันนักศึกษารัฐศาสตร์แล้วกัน ท่านเรียนมา4 ปีนะกับดูงานผม4 วันนะ เทียบ4 ปีกับ4 วันนะฮะขอ challenge เลย นะฮะ ว่า ใครจะสามารถแก้ปัญหาประเทศพาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้ แล้วก็ไป สร้างเป็นชาติมหาอำนาจอีก ขอ challenge เลยถ้าเรียนมา4 ปีกับดูงานผม4 วันดูคลิปผมมานั่งดูคลิปทั้งวันเลย4 วันมันมี40 ตอน มันก็ต้องเรียนรู้ไงของใหม่มันต้องเรียนรู้ไอ้เงี้ยสื่อไม่เสนอหรอก เป็นหลักการเป็นวิชาการวิชาที่ถูกต้องเขาไม่เอา เพราะเขาจะเอาไอ้ที่ไม่ถูกต้องที่กำลังจะซัดกันใส่กันเนี่ยถล่มกันเนี่ยกลุ่มต่างๆสีต่างๆนะงานผมมาเริ่มตั้งแต่สีเหลืองแดงกันละ พูดไปไอ้เหลืองก็บอกว่าเราเป็นแดงไอ้แดงก็ว่าเราเป็นเหลือง พูดไม่รู้เรื่องฟังแล้วก็ฟังเหมือนผมมาจากมนุษย์ต่างดาว สูตรไหนอะไรเงี้ยเขาก็เป็นแบบนี้นี่กระแสเขากำลังสู้กันอย่างนี้ เป็นอย่างนั้นนะฟูคุยไม่รู้เรื่อง <laughs> ผมเป็นไทยเงียบไทยเฉยนะฮะไม่เคยไปร่วมชุมนุม เคยจะเฉียด เคยไปส่งคนอะเพื่อนฝูงกันเนี่ยไปนั่งฟังเอาไป ญาติกันไปนั่งฟังเอาไปส่งครับ แล้วก็เดินเข้าไปสักครึ่งชั่วโมงก็ออก คือฟังก็รู้แล้วอ่ะคนมีหลักวิชาเนี่ยฟังก็รู้แล้วไม่รู้จะเป็นทนฟังสิ่งที่ผิดต่อไปทำไม ข่าวเหมือนกันผมไม่ได้เป็นคนตามข่าวแบบโอ้โหที่ยิบนักฟังข่าว เพราะฟังแล้วมันผิดรู้แล้วมันผิดหลักมันผิดหลักทั้งประเทศอ่ะ มันผิดหลักทั้งประเทศเลยนะครับมันไม่ใช่ ต้องรื้อต้องเรียนรู้กันใหม่ทั้งประเทศเลยนั่นแหละผมจึงต้องทำคลิปออกมาให้ดูเข้าใจพยายามจะทำให้มันเข้าใจได้ง่ายที่สุดก็ต้องเขียนผังออกมานะผังก็จะประกอบกับการอธิบายผมเพื่อท่านเข้าใจได้เร็วง่ายเห็นภาพง่ายนะพูดมันเขาไม่เห็นภาพหรอกต้องมีผังครับเมื่อทำผังมาแล้วก็ ทำขายกับอุปกรณ์ทั้งหลายเสื้อผ้าหมวกแมส ขายเพื่อแสดงตัวตน ว่าท่านดูแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย เมื่อเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วก็ แสดงออกนะครับว่าท่าน เป็นโสดาบันแล้วแล้วก็เลือก ที่จะ ปฏิวัติประเทศแล้วก็โดยติดธงธรรมาธิปไตยนั่นเองเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ประเทศมันก็เสียเวลาเปล่าสมัยเหลืองแดงก็เสียเวลาไปเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรประเทศไม่ได้แก้ปัญหาอะไรพูดง่ายเสียเวลากันหมด เสียเวลาไปเปล่าๆทั้งตัวผู้มาปกครองทั้งตัวผู้ถูกปกครองผู้ต่อต้าน พอมาประยุทธ์ก็เหมือนกัน ก็เสียของอีก สมัยประยุทธ์เขาให้เสนอก่อนที่เขาจะทำปฏิวัติรัฐประหารนะเขาเสนอให้ใครมีเสนออะไรก็เสนอไป ผมเสนอทำปฏิวัติประเทศไทย นะ ตามแนวทางอย่างนี้ เขาก็ไม่ เขาไม่ตอบมาไม่ผมก็รู้ละ ส่งของดีให้ไม่เอาแสดงว่ายังไงวะแสดงปรากฏว่าทำเองคิดเองทำเองจะทำเองอ๋อ แล้วในสุดก็ทำเองนะแล้วทำมาแล้วเป็นไง ชื่นใจไหมว่าจะตาย แล้วเสียเวลามา 7-8 ปีเดี๋ยวผมไปถามหน่อย นะ มันไม่ได้อะไรเลยมันเสียเวลาเปล่ามันเหมือนถูกแช่ ก่อนหน้านี้มีคนพูดอยู่แล้วถ้ามันอย่างนี้จะถูกแช่แล้วมันถูกแช่มาตั้ง เลย5 ปีมาแล้ว เพียงแค่ท่านฟังคลิปฟังหลักวิชาที่ถูกฟังเส้นทางที่ถูก แล้วไปปฏิบัติตาม step ขั้นตอนก็จะได้ประเทศไทยใหม่ออกจากวงจรอุบาทว์และเกิดประเทศไทยใหม่เลย แค่นี้ไม่ยอมฟังกันก็ยังไปเสนอเก่าๆ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าสื่อต้องไถ่บาป ท่านได้เสนอข่าวด้านที่ผิดหลักวิชามา เป็นเวลายาวนาน ผมขอแค่ครึ่งหนึ่ง นะฮะครึ่งหนึ่ง เสนอด้านที่ถูกหลักบ้าง เพราะฉะนั้นข่าววันนี้ทุกวันเนี่ย ท่านเสนอ งานผม จะเต็มที่เลยก็ได้นะฮะ มันก็ควรจะเต็มที่เพราะเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันต้องตื่นทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับตื่นทั้งบ้านทั้งเมืองเลย เรียนรู้กันใหม่เลยยอมรับกันเถอะว่า ตลอด สมัยเหลืองแดงก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าเสียของเปล่ามาสมัยประยุทธ์ ก็เสียเวลาเปล่าไร้ประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์เลย เอาละคราวนี้มาดูของที่ถูกหลักวิชากันได้แล้ว ดังนั้นจึงถึงเวลาที่ ไทยเงียบไทยเฉย ขอเวลา ขอพื้นที่ นะฮะเพราะว่าไทยขยันทั้งหลายทำกันมาเนี่ย ทั้งสองยุคเนี่ย ล้มเหลวหมดไม่เกิดประโยชน์เลยเสียของศูนย์เปล่าไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรประเทศไทยยังไม่ไปไหนเลยยังเหมือนเดิม ศูนย์เปล่า นะฮะดังนั้นสื่อต้อง เปิดเผยได้แล้วนะเปิดเผยของไทยเงียบได้แล้วนะฮะ ไทยเงียบไทยเฉยแล้วเป็นหลักวิชาที่ถูกนะฮะพาประเทศไปถูกได้แล้วแล้วมาถึงยุคร.10แล้วตามลิขิตก็มาแล้ว นะก็คงจะเป็นตามลิขิตนั่นแหละครับเพราะสมัยนั้นพูดยังไง ไม่เข้าใจมาสมัยนี้มันหมดสิ้นท่ากันหมดแล้วไง หมดสิ้นท่าทุกกลุ่มทุกม็อบทุกอะไรทุกสีทุกอะไรหมด พูดง่ายหมดแล้วหมดสภาพแล้วใช้คำว่าหมดสภาพเลยนะเพราะนั้นก็เหลือ เมื่อหมดแล้วไม่มีพวกขยันป่วนบ้านป่วนเมืองแล้วก็ขอไทยเงียบเฉยๆได้มีโอกาสพูดบ้างขอพื้นที่บ้าง หวังว่าสื่อคงเมตตาและให้ความเป็นธรรม นะฮะ ให้ความเป็นธรรมเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องของชาติบ้านเมืองอะ แต่ไอ้เรื่องที่ถูกหลักวิชาไม่เคยได้ถูกก็ไปใช้เลย ดังนั้นผมจึงบอกให้สื่อทำการไถ่บาปเสีย ท่านเคยเสนอไปมากมายแค่ไหนของฝ่ายที่ผิดหลักวิชา ก็เสนอฝ่ายที่ถูกหลักวิชาให้เต็มที่เหมือนกันทำได้ไหม ทำไม่ได้ก็เอาสัก ครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะ โอเค พูดไปเดี๋ยวก็ไม่ชอบขี้หน้าอีกนะ แต่สื่อถ้าดูงานผมแล้วก็จะถ้าสื่อที่เกิดปัญญานะก็จะเข้าใจว่าโอ้สื่อจะรีบกระโจนเข้ามาเลยแสดงตัวแสดงตนเลยครับเพราะที่นี่ มีทุนให้ตั้งโหเป็นล้านล้านบาทไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปหาเงินเลยเพียงแต่มาเป็นสถานีข่าว10สถานีของพระเจ้าตาก2แค่นั้นเอง เพื่อสร้างประเทศไทยใหม่ทำไมจะทำไม่ได้สื่อทำไม่ได้ ง่ายๆนะผมบอกให้สื่อทั้งหลาย ใครที่อยู่ในสื่อไหนอึดอัดคับข้องใจอ่ะท่านออกมาเริ่มที่นี่ใหม่ได้เลยนะครับมาเริ่มที่นี่ใหม่ได้เลยตั้งเป็นสถานีใหม่ได้เลย นะตัวเล็กตัวน้อยเหมือนกันออกมาได้เลยฮะ มาได้เลยครับ ขอเชิญสื่ออันนี้พูดถึงสื่อ นะ ว่า ไทยขยันทั้งหลายหมดสิ้นท่าแล้วนะฮะ คราวนี้เป็นเวลาของ ไทยเฉยไทยเงียบ นะฮะเป็นพลังเงียบที่จะแสดงตัวตนละ โดยแสดงตัวตนไป บนหลักวิชาที่ถูก แล้วนำวิสัยทัศน์ที่ใช่ ที่ประเทศจะต้องไปเป็น นะมันนำประเทศ ขอเชิญเข้าเรียนรู้ในคลิปผม นะครับ วันนี้วันที่24ผมตั้งเกณฑ์ว่า24มิถุนายน64หลัง24มิถุนายน64ก็ควรจะเป็น เข้าเขตประเทศไทยใหม่แล้วประเทศไทยตัวจริงแล้ว นะ ก็ควรจะให้พื้นที่สำหรับไทยเงียบเฉยๆบ้าง ได้มีโอกาสเปิดเผยให้ประชาชนรู้จักประชาชนก็จะได้ เกิดปัญญาจะได้มีที่พึ่งที่แท้จริงนะครับ เลิกไปหลงงมงายกับไอ้พวก สายขยันทั้งหลายอ่ะ <laughs> ผิดหมดเลยผิดทั้งประเทศนะฮะโปรดเข้าใจกันใหม่เรียนรู้ใหม่ครับขอเชิญเรียนรู้หลักวิชาที่ถูกกันได้แล้วครับเชิญครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ขอแจ้งไปยังชาวไทยทุกคนนะครับ ที่มีบัตรประชาชนนะฮะ ที่มีบัตรประชาชนและอายุ 18 ขึ้นไป มีสิทธิ์เลือกตั้ง มีสิทธิ์โหวต นะฮะเสียงของท่านนั้น เป็นเสียงสวรรค์ที่แท้จริง ท่านสามารถบันดาลให้ตัวเอง ได้ประเทศ ใหม่ยอดเยี่ยมได้นะครับ ด้วยการพาประเทศออกก่อนนะ อันนี้ผมมายืนที่ทางออก สองหมายว่าเป็นการกู้ชาติของพระเจ้าตากสองในยุค AI เป็นทางออกครั้งที่สองของประเทศไทย นะฮะ เราจะต้องออกจากวงจรอุบาทที่ติดกันมา 89 ปีจะ 90 แล้วนะครับ ติดมานานมาก ไม่มีใครพาออกได้ ทีนี้การจะออกได้เนี่ย มันต้องเข้าเรียนรู้คลิปที่ผมทำเอาไว้ ผมจึงบอกว่า คนไทยทุกคนที่มีบัตรประชาชน ท่านต้องเรียนรู้คลิป นะฮะต้องเรียนรู้ประเทศของตัวเอง จะพาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้อย่างไร การพาประเทศออก เป็นภาระหน้าที่ของท่านที่ต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน เพราะตัวประเทศคือตัวท่าน ประชาชนคือตัวประเทศ นะแผ่นดินไม่ใช่ประเทศนะฮะแผ่นดินก็คือดินเนี่ย ถ้าไม่มีคน ที่กำหนดว่าเขตนี้เขตนี้ถึงนี้ถึงนี้ เป็นพื้นที่ฉันนะอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นประเทศฮะ ดังนั้นคนจึงสำคัญกว่าแผ่นดิน นะฮะคนรวมตัวกันก่อนนะครับกำหนดเขตแดนก็จะรู้ว่าอ๋อประเทศมีพื้นที่เท่านี้ นะฮะดังนั้น ทุกคน ต้องเรียนรู้คลิปกันใหม่ คลิปสร้างชาติ คลิปสร้าง ทุนสำรองให้กับท่านก็ได้เพราะที่จะกำหนดทุนสำรองท่านเป็น12 ล้านบาท ไอ้เงินเยอะแยะมหาศาลท่านฟังแล้วท่านก็ บอกว่านี่เป็น ไม่เสียสติก็มาจาก พวกหลอกลวงอะนะ พวกหลอกลวง พวก กินยาไม่ครบโดส นะพวกโคเจอร์นะ มันก็ต้องคิดอย่างนั้นผมเข้าใจท่านคิดอย่างนั้นนะเป็นผมผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ แต่ผมมายืนยัน คนคิดมายืนยันเนี่ยมาพูดยืนยันบอกว่า มันมีเทคนิคในการทำ มันมีเทคนิคในการทำ ไอ้เทคนิคนี่แหละ ท่านไม่สนใจเหรอฮะไม่สนใจเหรอเงินตั้ง12 ล้าน ไอ้ที่หวยนี่แหมพอบอกซิกแซกอย่างนั้นเนี่ย กระโจนก็ไปเหลือเกินแล้วก็ ปีหนึ่งหวยกินเงินปีละเท่าไหร่ โอ้โห เห็นภาพนะระหว่างลงทุนหวยกับมาลงทุน ของผมนี่โอ้โหคุ้มกว่ากันเยอะที่นี่ความเสี่ยงก็น้อย หวยความเสี่ยงเยอะมาก นะ ก็ยังไป งมงายเล่นกันอยู่ แต่เนี่ย มันจะต้องศึกษาข้อมูล นะฮะ ทีนี้ข้อมูลเนี่ยถามว่า ว่าจะเอาเวลาที่ไหนไปศึกษา ผมก็จะบอกไปเลย ฟันเปรี้ยงไปเลย นะฮะ ว่านี่คือการทำมาหากินอันยิ่งใหญ่ของท่าน ท่านสามารถหยุดงานได้เลยนะ หยุดงานได้เลย เพราะการกู้ชาติของพระเจ้าตากสองก็เหมือนการกู้ชาติพระเจ้าตากหนึ่งนั่นเอง ทุกคนต้องทุบหม้อข้าว ถูกไหมครับ ไปเอาดาบหน้าเหมือนกัน ที่นี่ให้ทุบหม้อข้าวแต่หม้อข้าวยุคสมัยใหม่คืออะไรมันคือเงินเดือน ทุบเงินเดือนก็คือไม่เอาเงินเดือนอ่ะไม่เอาเงินเดือนเลย ปกติก็ตกงานกันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> นะ แต่ที่นี่ ทุบหม้อข้าวคือ หยุดงานได้เลยสามารถหยุดงานได้เลย ฮะ ไม่ต้องถึงกับหยุด1 เดือนอ่ะหยุดแค่ผมให้หยุดแค่4 วันนั่นเองจริงๆแล้วที่นี่ต้องการแค่10 วัน ต้องการ ให้ท่านช่วยชาติเพียงแค่10 วันสละ10 วันเพราะอยู่ในรัชกาลที่10 วันเนี่ย4 วันนั่งดูคลิปผม อีก6 วันนั้นไปทำที่ ตำบลอำเภอจังหวัดของท่าน นะ ทำ ไม่ได้ทำอะไรยากเย็นอะไรเลยนะครับเป็นเรื่องเป็นนั่ง ฟังคอมมิตเมนต์ของ ตำบลในพื้นที่ของท่านว่าเห็นด้วย ที่จะเลือกระบบระบอบการปกครองใหม่ และมีทุนสำรองกันอย่างเงี้ย เห็นด้วยที่ออกพาประเทศออกจากวงจรอุบาทแล้วสร้างประเทศไทยใหม่ที่ประชาชนปกครองประเทศเองอ่ะ ท่านปกครองท่านเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลเลย อย่างนี้ต่างหากมันคนละเรื่องเลยคือในคลิปผมเนี่ยท่านจะไม่เคยได้ยินมาก่อน นะไม่เคยได้ยินมาเลยดังนั้น ฟังแล้วมันน่าหมั่นไส้หมดละ แต่ว่านี่คือตัวประเทศไทยที่แท้จริง ที่ท่านจะไปเป็นนะครับไอ้ที่ผมออกแบบไว้เนี่ย คือประเทศไทยตัวจริงที่ท่านจะไปเป็น ส่วนประเทศไทยตัวปลอมที่ท่านอยู่เนี่ยที่ท่านเข้าใจนะ รู้จักเนี่ยคุ้นเคยคุ้นชินเนี่ย แล้วท่านยังจะทำแบบเดิมๆอยู่เนี่ย นี่คือสิ่งที่ผิดที่ท่านทำอยู่ดังนั้นท่านต้องทิ้ง กิจกรรมความคิดแนวคิดทั้งหมดที่ท่าน อยู่ในหัวสมองอะ เอาไปทิ้งหมดเลย แล้วเรียนรู้ใหม่ในคลิปที่ผมทำเนี่ย จึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องกับประเทศไทย จึงเป็นคนไทยตัวจริง ดังนั้นขอเชิญคนไทยทุกคน นะดูคลิปวิดีโอ อันนี้กันแทบทุกคน นะที่มีบัตรประชาชนแต่ก็ต้องดู เพื่อจะพาประเทศออก ไปเส้นทางที่2ของพระเจ้าตากสองเนี่ย ไปอย่างไรขอเชิญเรียนรู้คลิปเป็นตอนไป ทุกท่านครับเชิญครับ